สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก สิงหา มากันที่ราศีสิงห์ค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ สวัสดี เอฟ ซี และชาวส่องด้วยนะจ๊ะ มาเรามาดูกันซิว่าในเดือนนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างในระยะเวลาสั้นๆนะคะไพ่ยิปซีจะอยู่ในระยะเวลา สาม เดือน หก เดือนแค่สั้นๆ ชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกๆวันที่โลกหมุนรอบตัวเราที่เราไม่รู้ตัวนะจ๊ะ มาสิงห์จ๋า ขอดูไพ่ของคุณซิว่าในเดือนนี้การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณเป็นเช่นไร นะคะ The High Priestess สิงห์รออะไรอยู่จ๊ะสิงห์รออะไรอยู่ สิบดาบที่ผ่านมาเป็นอะไรเสียใจกับอะไร โอ้ ได้เงินก้อนโตมาหรือยังจ๊ะหรือรอเงินก้อนโตอยู่ ถ้าคุณรอเงินก้อนโตก็มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตๆทีเดียวนะ เป็นหมื่นเป็นแสนเลยโชคลาภ ก็ได้มาจากโชคลาภก็ได้นะคะ อ่ะโอเค มา อืม เดี๋ยวนะคะ ถุงทองของมาม่า <laughs> ถุงทองก็มานั่งเฝ้าอาจารย์ เฝ้าตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่รู้จะเอาอะไร อ่ะ มาไพ่ใบแรกของคุณเป็นสองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้า คุณกำลังรออะไรอยู่ หรือคุณกำลังมอง อะไรในอนาคตข้างหน้าคะ ไพ่สองไม้เท้าคือมองไปข้างหน้า มองถึงอนาคต มองถึงเป้าหมาย หรือการได้ การมองหาคนที่ปรึกษาหารือ คนที่คอยรับฟัง คนที่คอยดูแลคุณ คนที่ยอมรับในความรู้ความสามารถคุณนะจ๊ะ เรื่องสำคัญเกี่ยวกับตอนนี้คือการร่วมงานเป็นทีมค่ะ อาจจะอาจจะมีการร่วมงานคุณอาจจะทำงานกับคนหมู่มากก็ได้มิตร ได้คนที่ทำงานที่สอดคล้องต้องกันดี รวมไปถึงทำงานที่เหมาะสมกับคุณเอง สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะ แต่ว่ากำลังใจที่มาถึงมีมากทีเดียวนะคะ มีโอกาส ระวังคำพูดการกระทบกระทั่ง มีเรื่องที่ร้าวๆอยู่ในใจ มีความหงุดหงิดหัวใจในบางครั้ง มีเรื่องร้าวฉานอยู่เงียบๆ โดยที่ไม่ได้บอกใครเขา อาจจะเป็นความอึดอัดของตัวคุณเอง อาจจะเป็นความอึดอัดที่คุณจะต้องแบกรับ คุณบางคนเป็นเป็นที่พึ่งของครอบครัวนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนดูแลครอบครัว ภาระที่คุณมีน่ะมันมีเยอะมากๆทีเดียวนะสิงห์นะ คุณแบกรับกับครอบครัวแบกรับกับสิ่งต่างๆรอบตัวมากมายแต่ถึงยังไงการแบกรับนี้ก็จะสามารถนำคุณไปสู่ทิศทางของความสำเร็จได้ดีอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับครอบครัวค่ะบุตรหลานบริวารญาติพี่น้องหรือความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวก็ได้นะคะอืมอาจจะมีใครเจ็บป่วยก็ตามอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้การมองการมองไปถึงการทำงานที่มีหุ้นส่วนมี partner หรือคนที่คนรักก็ได้บางคนกำลังกำลังเริ่มต้นกับ กับ กิจเริ่มต้นกิจการเริ่มต้นลงทุนเกี่ยวกับการทำงานกับคนที่คุณรักคนที่คุณไว้วางใจ ถามว่ามันสามารถไปได้ไหมก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะคะ มันต้องใช้เวลาในความคิดของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่มีหัวการค้าดีทีเดียวนะ เอ่อมองอะไรเป็นเงินเป็นทองต่อยอดแต่ว่าต้องใช้เงินก้อนโตๆไปลงทุนนะ อืมบางทีคุณต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อแลกมาซึ่งความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะกำลังมองหาเม็ดเงินค่ะอ่า คุณอาจจะกำลังมองหาเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่เข้ามา อาจจะมองถึงการเงินที่มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายการลงทุนเรียกว่าการลงทุนช่วงนี้มีโอกาสได้เก็งกำไรในระยะสั้นๆเออ ลองศึกษาดีๆถ้าจะลงทุนเกี่ยวกับอะไรแต่เป็นการลงทุนก้อนใหญ่แต่เป็นการวางแผนการเงินในระยะยาวๆหรือการลงทุนที่คุณลงทุนไปแล้วในเงินก้อนใหญ่ แต่ว่าเก็บเกี่ยวได้ทีละน้อยอันนั้นก็ก็เป็นรากฐานของชีวิตที่ดี มันสามารถจะมองถึงความมั่นคงในอนาคตได้เช่นคุณเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นอ่ะสมมติเปิดร้านค้าเปิดร้านกาแฟเปิดร้านอาหารเงินต้องสร้างร้านเงินที่จะต่อเติมร้านเงินที่ต้องลงทุนนั้นก้อนโตเลยแต่ว่าคุณจะเก็บเกี่ยวได้มาทีละนิดทีละน้อยไม่ได้เป็นเงินก้อนโตอย่างที่ที่คุณลงทุนไปนั่นแหละแต่ว่างานที่คุณจะเริ่มต้นใหม่เนี้ยมันสามารถเป็นรากฐานในชีวิตได้ดี นะคะช่วงนี้คุณจะทำอะไรอ่ะก็ได้รับการส่งเสริมกับครอบครัวนะไม่ว่าจะคิดจะอ่านอะไรครอบครัวคุณหรือคนใกล้ชิดของคุณก็คอยส่งเสริมคอยช่วยเหลือ คอยเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นแนวทางแต่คุณทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อคนในครอบครัวเพื่อความมั่นคงในวันข้างหน้า อืม ไพ่ของการงานขึ้นมาเยอะมากช่วงนี้คุณเป็นคนเก่งมีความรู้เป็นคนมีความสามารถ มากๆเลยคุณอาจจะได้คนที่เขามีความรู้พอๆกับคุณการทำอะไรก็แล้วแต่ก็หาแนวทางหาความรู้ปรึกษาหารือกับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญอืมคุณอาจจะเก่งอย่างนึงเขาอาจจะเก่งอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของการทำงานคุณจะสามารถจัดการปัญหาได้เพราะคุณเป็นคนที่มีฝีมือทีเดียวนะเป็นคนที่มีฝีมือ การทำงานที่มีศักยภาพแห่งการทำงานได้ดีมีความรู้ความสามารถได้ดีนะคะมองถึงการทำงานเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ค่ะ มันมีข่าวดีมีช่องทางการเงินเด่นๆมาให้คุณด้วยนะบางทีก็มีงานจ็อบพิเศษ หรือคุณอาจจะได้รับงานที่มอบหมายทำสำเร็จ แล้วมองแล้วมันอนาคตมันดีอ่ะ ช่วงนี้การงานคุณโฟกัสกับการงานการเงินมากระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะช่วงนี้คุณอาจจะมีอะไรในใจที่ไม่ได้บอกคนอื่นมีบางคนมีความทุกข์อยู่บางคนมีการแบกรับ สิ่งที่คุณแบกรับแบบหลายๆอย่างอ่ะคนนู้นก็จะเอาอย่างนั้นคนนั้นก็จะเอาอย่างนี้บางทีต้องแบกรับอย่างสาหัสสากรรจ์มากคุณจะพยายามพาตัวเองไปสู่เป้าหมายค่ะความสำเร็จเป้าหมายความอดทนนะจ๊ะเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรจะมีภาระที่รับผิดชอบนั้นน่ะยังคงต้องรับผิดชอบไป ยาวๆเลยไปไกลๆเลยยังวางลงไม่ได้หรอกอืมบางคนอาจจะมีงานหนักเข้ามานะเอ่อมีงานหนักมีงานเหนื่อย ต้องเสียค่าใช้จ่ายเครื่องดื่มอาหารกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อย นะกิจกรรมเยอะมากช่วงนี้เหมือนเหมือนไม่ค่อยว่างเลยมีนู่นให้ทำมีนั่นให้ทำมีนี่ให้ทำนะจ๊ะ แต่คุณจะคุณยังมีพลังอ่ะเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีพลังพลังเหลือเฟือ พลังเยอะมากพลังเหลือเฟือที่คุณจะแบกรับหรือคุณจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจแต่คุณก็ยังมีพลังในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายได้นะจ๊ะเออ อ่า เป้าหมายของคุณมีไว้พุ่งชนจริงๆนะ <laughs> งานงานบางคนอาจจะได้เริ่มต้นมันมีไพ่ของการเริ่มต้นกับงานใหม่ๆความหวังใหม่ นะคุณจะได้แรงสนับสนุนจะมีอนาคตที่สดใสเอ่อจะสวนกระแสชาวบ้านเขาเนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะช่วงนี้เขาอาจจะเม็ดเงินไม่ดีงานไม่ดีแต่คุณอาจจะเป็นคนที่วางแผนสำหรับการเงินดีการงานการงานของคุณเนี่ยเริ่ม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 ต้นกับงานใหม่ๆนะจ๊ะอืม เหมือนเหมือนการเริ่มต้นนั้นน่ะมันพาไปสู่ความสำเร็จแน่นอน คนอื่นเขาลำบากยากเข็ญแต่คุณมีเม็ดเงินเพราะคุณเก็บหอมรอมริบอ่าเป็นคนมีฐานะหน้าที่การงานดีเงินดีเริ่มมีเงินในกระเป๋าเยอะพอมีเงินในกระเป๋าเยอะอ่าเราก็มีเงินไปลงทุนทำนู่นทำนั่นทำนี่มองถึงคุณเป็นนักวางแผนนะมองถึงอะไรที่ควรจะทำก่อนอะไรที่ควรจะทำทีหลังอะไรอย่างเงี้ยการเงินของคุณค่อนข้างดีค่ะไม่เดือดไม่ร้อนหรอกยังมีงานถ้าคนนั้นถ้าคนที่ทำงานประจำนะก็โอเคถือว่ามั่นคงทีเดียวแล้วก็เม็ดเงินที่คุณได้ก็มีใช้น้อยแถมมันมีการเริ่มต้นกับงานพิเศษงานใหม่ๆเข้ามาอีกเนี่ย ไปได้ดีแต่อย่าใจร้อนเนี่ยอย่าบอกแล้ว บางทีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะคุณใช้สัญชาตญาณจับความรู้สึกจับสิ่งนั้นได้นะคะอืม คิดบวกเข้าไว้การเดินหน้าไปกับความฝันฝันให้ไกลไปให้ถึง เออบางทีคุณฝันสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้คุณก็เริ่มมีความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำมันมีแรงบันดาลใจที่จะต่อสู้มีไฟลุกโชนเข้ามามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเป็นอะไรที่น่าลงทุนสำหรับคุณเองเชื่อมั่นในตัวคุณเองไว้ค่ะอืมทำทุกอย่างด้วยความเบิกบานแจ่มใส อนาคตภายภาคหน้าสวยงามแน่นอนนะจ๊ะ แต่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงบางคนเจ็บมาแล้วเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะสุขภาพร่างกายที่ผ่านมาอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือบางคน รถเสียต้องซ่อมบางคนสุขภาพร่างกายเสียแต่อาจจะไม่ได้เป็นคุณก็ได้เป็นคนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติได้ทั้งนั้น บางคนเขาญาติพี่น้องเจ็บป่วยต้องพาไปโรงพยาบาลก็ต้องเสียเงินใช่ไหมแต่มันเป็นอดีตที่ผ่านมาบางคนเกิดแล้วบางคนยังไม่ได้ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นก็ ก็มันก็บางคนมันอาจจะเกิดขึ้นมาก็ไม่เสียก็ต้องต้องเสียบางคนโทรศัพท์เสียคอมเสียอ่าอะไรประมาณนี้นะคะด้านความรักความสัมพันธ์ความรัก บางคนอยู่ในความรักที่เจอใครบางคนที่มันเกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน ให้กำลังใจกันและกันเกื้อหนุนจุนเจือกันและกันเออบางคนนะ บางคนมีรักที่ค่อนข้างจะมั่นคงพากันจับมือก้าวเข้าไปสู่ความมั่นคงในชีวิตทีเดียวแต่ในบางคนถ้าคุณมีจิตใจที่มีรักซ้อนหรือจิตใจคุณหวั่นไหวไปกับใครคนหนึ่งอ่าในกรณีที่คุณมีจิตใจที่หวั่นไหวไปให้คนอื่นก็ระวังคนที่เข้ามาเขาจะเข้ามาเพราะคุณคือผลประโยชน์มากกว่าจะให้ความจริงใจ อาจจะต้องผิดหวังในตัวเขาอาจจะได้เขามาซึ่งมาเป็นภาระเราเราก็มีภาระหน้าที่เยอะอยู่แล้วแต่ได้คนนี้มาก็เอามาเป็นภาระเขาอาจจะอยากพึ่งพาเราไม่ว่าจะเรื่องงานส่งเสริมกันในเรื่องงานเรื่องเงินบางคนเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องทำงานอยู่ร่วมร่วมกันอยู่ใจที่หวั่นไหวก็ระมัดระวังให้ดีบางทีคุณอยากจะได้ passion ใหม่ๆอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจ มองถึงสถานการณ์ที่แบบ ค่อนข้างจะทำให้คุณทุกข์ใจมากกว่านะถ้าใครบางคนหวั่นไหวไปกับคนอื่นนะสิงนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นสุขมากกว่าเป็นสุขนะ อืมและบางคนกำลังตัดสินใจที่จะจบหรือใครบางคนเลิกกับใครมาแล้ว เลิกและพยายามเดินออกมาพยายามถอยห่าง มองถึงอนาคตที่ดีกว่าในความรักความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันได้จบสิ้นลง นะจ๊ะโอเคไหม คุณเป็นคนที่เอาแต่ใจนะ บางครั้งเอาใจยากอยู่ แล้วก็ความเชื่อมั่นสูงปิ๊ก ความเชื่อมั่นของคุณเนี่ย คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดถูกต้อง คุณทำอะไรถูกต้อง คุณวางแผนถูกต้อง บางครั้งไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยซ้ำ เชื่อมั่นตัวเองมาก สิง มากเกิน มากเกิน อารมณ์เนี้ยนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูความรักกัน ขอดูความรักเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ บางคนกำลังมองถึงการแต่งงานค่ะ การแต่งงานบางคนอาจจะเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือการวางแผนร่วมกัน เออ เออ ทำไมมันย้อนแย้งล่ะ มีสี่ดาบ มีสี่ไม้เท้า จากไมซิเชียน อ๋อ คุณบางคนระวังระมัดระวังด้วยว่าถ้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์ดูดีๆว่าใครคนนั้นโสดหรือเปล่า หรือคุณกำลังคีบคนสองคนไว้ในมือ มันมีความสัมพันธ์ที่คุณมีรากฐานแห่งความสุขได้ มัน มันมีใครบางคนที่ทำให้คุณมีความสุข แต่มีคนที่ซ่อนเร้นปิดบังในใจที่ทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ แต่คุณจะจัดการได้ค่ะ นะ คุณจะจัดการความรู้สึกของตัวเอง คุณจะจัดการอารมณ์ได้ดีทีเดียวนะจ๊ะ อืม ระวังการ ระวังการขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความขึ้นโรงพักอะไรอย่างเงี้ย หรือการเซ็นสัญญาลงนามอะไรก็ตามนะจ๊ะ อ่า คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุล ราธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ช่วงนี้เหมือนโฟกัสกับกับงานมากกว่าไหม โฟกัสกับเรื่องส่วนตัวเรื่องงานรักก็มีอยู่ค่ะ รักของคุณบางคนมีรักอยู่ แต่เราก็ยังได้เลือกตัดสินใจที่จะเลือกคนคนนี้ แต่มันมองถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณโฟกัสงานเงินชีวิตมากกว่า หรือใครบางคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ได้ห่างหายออกไปจากชีวิต เดี๋ยวก็จะได้ย้อนกลับขึ้นมา นะจ๊ะ มีการปรับความเข้าใจคนที่ห่างไป คนที่ห่างไป คนที่หายไป ใครบางคนที่คุณมีใจชอบเขาหายไป เดี๋ยวก็กลับมา ไม่นานหรอกค่ะ ก็จะกลับคืนมานะ ใช่ จะมีใครบางคนทักคุณมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเป็นคนเก่าๆมั่ง หรือคุณอาจจะได้เจอได้เจอกับความรักครั้งใหม่ มีคนแบบว่ามาสารภาพรักกับเราโดยที่เรา เอ้ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบเราอะไรเงี้ย เขาอาจจะมาสารภาพความในใจ ว่าเขาว่าชอบเรา ว่าเขาว่ารักเรา แต่เขาไม่กล้าพูด เขาไม่กล้าบอก แต่ตอนนี้เขาอาจจะกล้าขึ้นมาแล้วก็ได้ นะคะ โอเคไหม Emperor คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ ในใจของคุณนะในด้านของความรักยังมีความหงุดหงิดเหมือนไม่ได้ดั่งใจค่ะ เอ่อใครถ้าใครคิดจะลบกับคุณนะลบกับคุณไม่ชนะค่ะ เพราะคุณนิ่งเก่ง เพราะคุณนิ่งเก่ง คุณดูเย็นชา คุณดูเฉยเมย แต่ความในใจของคุณมันดูหงุดหงิด คือคุณเป็นคนชอบสั่งนะสิงห์ ชอบสั่ง ชอบ control ชอบให้คนอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ฟังคุณ ฟังฉัน ทำตามที่ฉันต้องการ แนวทางของชีวิตคุณอาจจะไม่ได้พูดไปเป็นคำพูดก็ได้นะ เอ่อ ไม่ได้พูดเป็นคำพูด แต่คุณจะปกครองคนใน ในคนในความสัมพันธ์ให้อยู่ ใต้ภายใต้การปกครองของคุณ หรือการมีการชิงไหวชิงพริบ ชิงอำนาจในการปกครองกันอยู่ลึกๆ เหมือนเขาก็พยายามจะอยากมีอำนาจเหนือใจเรา เราก็ไม่ยอมอารมณ์นี้ แต่คุณจะนิ่งกว่า บางปกติคุณอาจจะเจอแบบ คุณเป็นคนที่อีโก้จัดอะอีโก้จัด อีโก้แรงไม่ฟังใครอะ อ่า นิยมในอำนาจ ชอบมีอำนาจบาตรใหญ่อะการแก้ไขอะไรด้วยความรุนแรงก็ให้ระมัดระวังด้วย แต่อาจารย์มองว่าคุณจะแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรงคือ คือไม่ได้ใช้พละกำลังนะ แต่ใช้ความคิดใช้ความเงียบนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มาดูในเรื่องของนี่คือความรักนะของคุณนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของไพ่จะแนะนำค่ะ ขอดูไพ่แนะนำไพ่จะแนะนำอะไรคุณจะแนะนำเกี่ยวกับการงานการเงินหรือชีวิตรักมาดูสิ จะแนะนำเกี่ยวกับอะไร ศูนย์รวมครบวงจร เปลี่ยใจ ยกไม่ขึ้น วานอนได้แก้ว อีกสักใบหนึ่ง โจ๊ก อ่ะ โอเค ไพ่จะแนะนำอะไร จะบอกว่าชีวิตชีวิตของคุณทุกวันนี้มันเป็นชีวิตที่ดีแล้ว ถ้าคนที่มีครอบครัวที่ดีก่อนนะ ถ้าคนที่มีครอบครัวที่ดี มีฐานะดี หน้าที่การงานดี ครอบครัวดี ทุกอย่างคุณมี perfect หมดแล้วค่ะ คุณโอเคแล้วกับชีวิตของคุณ ไพ่แทบจะไม่ต้องเตือน แต่ไพ่จะเตือนเกี่ยวกับคนที่มีทุกอย่างดีอยู่แล้ว แต่หาเรื่องใส่ตัวค่ะ หาเรื่องใส่ตัวโดยที่มีจิตใจที่ไปหวั่นไหวกับคนอื่น หรือมีความรู้สึกความชอบกับใครบางคนที่ซ่อนเร้นปิดบังอำพรางไว้ในใจ มันรู้สึกหนักใจ รู้สึกเจ็บในหัวใจ รู้สึกเอา เอาความทุกข์นี้ออกจากใจคุณไม่ได้เลย บางทีคนที่คุณไปดิวหรือคนที่คุณไปรักหรือไปชอบเขาเนี่ย คุณอาจจะได้คนที่ไม่ดีก็ได้นะ วานอนได้แก้วคือก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร เออ มันเหมือนกับก็เครียดเหมือนกันนะ ได้คนคนนี้มาเนี่ย มันเอามาทำอะไรได้ไหม แต่คุณจะสามารถจัดการ จริงๆแล้วคุณสามารถจัดการกับใจตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง ชีวิตตัวเองได้ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็จัดการไม่ได้ โดยเฉพาะใจค่ะ ไพ่เตือนในเรื่องของจิตใจ ความคิดของคุณเอง ไม่ง่ายที่คุณจะสลัดใครออกไปจากความคิดออกไปจากใจได้ ไม่ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนที่มีอะไรที่สมบูรณ์แล้ว เช่นชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีความสุข อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเลยค่ะมันไม่ควบ มันไม่คุ้มกับการที่คุณจะกระโดดลงไป แล้วมีความเครียดมีความกลุ้มใจกับเรื่องที่ มันเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวอ่ะ ไอ้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่ฉากหน้าที่คนเข้ามา มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ทำให้คุณหวั่นไหว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเรา หนักแน่นมั่นคง อย่าได้หวั่นไหว <laughs> อย่าได้หวั่นไหว อย่าได้ไหวหวั่น เพราะถ้าคุณกระโจนเข้าไปแล้วเนี่ย ใช่คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี แต่คุณก็ยังคงรู้สึกถึงใจที่มัน มันเจ็บนะ มันทุกข์นะ เอาคนนี้ออกไปจากใจไม่ได้นะ เอาออกไปจากความทรงจำไม่ได้นะ delete ออกไป คือสมองเราอ่ะ มันไม่ได้สามารถ delete เรื่องราวอะไรออกไปได้แบบนั้น มันยังคงเป็นความใจที่มันใช่มันอยู่ในใจ แต่มันเป็นความเจ็บปวดหรือความทุกข์อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่มีในชีวิตมันพรั่งพร้อมบริบูรณ์ สมบูรณ์พูนสุขอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวนะดีที่สุดนะจ๊ะ ก็ระมัดระวังด้วย ถ้ายิ่งคนที่มีรักซ้อนนั่นน่ะ คุณอาจจะรู้สึกง่ายต่อการที่คุณจะทำอะไรก็ได้ เพราะคุณก็ผ่านเหตุการณ์หรือผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ แต่มันบั่นทอนใจเนี่ยสิทำให้คุณหงุดหงิดใจ ทำให้คุณอารมณ์เสีย ทำให้คุณใจของคุณมันค่อนข้างเครียด มีความตึงเครียดที่บอกใครไม่ได้ นั่นแหละสิ่งนั้นอะสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวคุณเองนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ